สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับภารกิจผู้สอนด้านการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรางคณาถนอมดำรงศักดิ์ รหัส 115 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชา ธงชัย รหัส 117 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ พรหมลี รหัส 120 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวา ถวิลรักษ์ค่ะ รหัส 121 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาพรใจดี รหัส 127 ค่ะ
เชิญรับชมและฟังได้แล้วค่ะ
ความหมายและความสำคัญของการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนค่ะ ความหมายและความสำคัญของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนค่ะ 1 นะคะ การวัด measurement มีความหมายว่าการกำหนดตัวเลขให้กับวัตถุสิ่งของ เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ หรือพฤติกรรมต่างๆ ของผู้เรียนค่ะ 2 นะคะ การประเมิน assessment มีความหมายว่า กระบวนการเก็บข้อมูลตีความ บันทึกและใช้ข้อมูลเกี่ยวกับคำตอบของผู้เรียนที่ทำในภาระงานชิ้นงาน ว่าผู้เรียนรู้อะไร สามารถทำอะไรได้ และจะทำต่อไปอย่างไร ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายค่ะ 3 นะคะ การประเมินค่า การตัดสิน evaluation มีความหมายว่าการนำเอาข้อมูลต่างๆ ที่ได้จากการวัดหลาย ๆ อย่างมาเป็นข้อมูลในการตัดสินผลการเรียน โดยการเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดเพื่อประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ และ 4 นะคะ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียน Classroom Assessment มีความหมายว่า กระบวนการเก็บรวบรวม วิเคราะห์ ตีความ บันทึกข้อมูลที่ได้จากการวัดและประเมินทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ นำผลที่ได้มาตีความเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนด ในตัวชี้วัดของมาตรฐานสาระการเรียนรู้ของหลักสูตรค่ะ
ประเภทของการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จำแนกตามขั้นตอนการจัดการเรียนการสอน ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน มีทั้งหมด 4 ประเภท ซึ่ง จะมีความแตกต่างตามบทบาท จุดมุ่งหมาย และวิธีการวัดผลประเมินผล 1. การประเมินเพื่อจัดวางตำแหน่ง Placement Assessment เป็นการประเมินก่อนเรียน เพื่อให้ต้องการทราบข้อมูล ความพร้อม ความสนใจ ระดับความรู้ และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเรียน เพื่อที่ครูผู้สอนจะได้นำไปใช้ออกแบบกระบวนการเรียนการสอน 2. ประเมินเพื่อวินิจฉัย Diagnostic Assessment เป็นการประเมินเพื่อพิจารณาแยกแยะว่าผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในสาระที่จะเรียนรู้มากน้อยแค่ไหน มีพื้นฐานเพียงพอที่จะเรียนในเรื่องที่จะสอนหรือไม่ และพื้นฐานที่ผู้เรียนมีอยู่ควรใช้ในรูปแบบการสอนอย่างไร 3. การประเมินเพื่อพัฒนา Formative Assessment เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดการเรียนการสอน โดยไม่ใช่การทดสอบระหว่างเรียนเป็นระยะระยะอย่างเดียว แต่เป็นการที่ครูเก็บข้อมูลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างไม่เป็นทางการ 4. การประเมินเพื่อสรุปผลการเรียนรู้ Summative Assessment เป็นการประเมินเพื่อตัดสินผลการเรียนรู้ เป็นการประเมินหลังจากที่ผู้เรียนเรียนไปแล้ว อาจจะเป็นการประเมินหลังจากจบหน่วยการเรียนรู้ หรือประเมินปลายภาค ผลการประเมินประเภทนี้จะมาใช้ในการตัดสินผลการเรียนการสอน หรือตัดสินว่าผู้เรียนคนใดควรได้ระดับในคะแนนใดบ้าง ค่ะ ต่อมาจะเป็นการวัดการประเมินการเรียนรู้จำแนกตามวัตถุประสงค์ของการประเมิน ก็จะมี 1. การประเมินขณะเรียน Assessment as Learning หรือในตัวย่อ AAL เป็นกระบวนการการรวบรวมหลักฐานข้อมูลเชิงประจักษ์เกี่ยวกับการเรียนรู้ของผู้เรียน ขณะเรียนรู้เพื่อช่วยให้ผู้เรียนตระหนักในการเรียนรู้ของตน สามารถวางแผนการเรียนรู้ กำกับการเรียน วินิจฉัย ประเมิน และปรับปรุงการเรียนรู้ของตน 2. การประเมินเพื่อเรียน Assessment for Learning หรือในตัวย่อ AFL เป็นกระบวนการรวบรวมหลักฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ต่างๆ ตามสภาพจริง เกี่ยวกับการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อระบุการวินิจฉัยปัญหาการเรียนรู้ และให้ข้อติชมที่มีคุณภาพแก่ผู้เรียนเพื่อปรับปรุงในการเรียนรู้ที่ดีขึ้น 3. การประเมินผลการเรียน Assessment of Learning หรือในตัวย่อ AOL เป็นกระบวนการรวบรวมหลักฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ต่างๆ เมื่อสิ้นสุดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อตัดสินคุณค่าในการบรรลุวัตถุประสงค์ หรือวัดผลการเรียนรู้ เป็นการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้จำแนกตามวิธีการแปลความหมายการเรียนรู้ที่มี2ประเภทที่มีความแตกต่างกันในลักษณะของการแปลคะแนนก็จะมี 1. การแปลการวัดและประเมินแบบอิงกลุ่ม Norm Reference Assessment เป็นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่เสนอผลการตัดสินความสามารถหรือผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนโดยการเปรียบเทียบกันเองภายในกลุ่มหรือชั้นเรียน 2. การวัดและประเมินผลแบบอิงเกณฑ์ Criterion Reference Assessment เป็นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้เพื่อเสนอการตัดสินความสามารถหรือผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนโดยการเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นค่ะ
ต่อมานะคะ วิธีการและเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ วิธีการและเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะคะ มีอยู่ 2 ประเภท 1 เลยก็คือ 1. วิธีการและเครื่องมือวัดและประเมินผลแบบเป็นทางการ formal assessment นะคะ เป็นการได้มาซึ่งข้อมูลผลการเรียนรู้ที่นิยมใช้กันมาแต่ดั้งเดิม เช่น วัดและประเมินโดยการจัดสอบและการใช้แบบสอบหรือแบบวัดนะคะ 2 นะคะ วิธีการและเครื่องมือวัด และประเมินผลแบบไม่เป็นทางการ หรือว่า informal assessment นะคะ เป็นการได้มาซึ่งข้อมูลผลการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากแหล่งข้อมูลหลากหลาย ที่ผู้สอนเก็บรวบรวมตลอดเวลา มีการวิเคราะห์ข้อมูล ศึกษาความพร้อมและพัฒนาการของผู้เรียนค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ วิธีการประเมินแบบต่างๆนะคะ 1. การพูดคุย 2. การใช้คำถาม 3. การสังเกตพฤติกรรม 4. การประเมินการปฏิบัติ 5. การเขียนสะท้อนการเรียนรู้ 6. การสอบปากเปล่า 7. การประเมินโดยเพื่อน 8. การประเมินตนเองของผู้เรียน 9. การประเมินด้วยแฟ้มสะสมงาน 10. การวัดและประเมินด้วยแบบทดสอบ 11 นะคะ การประเมินด้านความรู้สึกนึกคิด 12 นะคะ การประเมินตามสภาพจริงค่ะ
หลักฐานการเรียนรู้ประเภทต่างๆ ค่ะ หลักฐานการเรียนรู้ประเภทต่างๆนะคะ เป็นหลักสูตรแกนการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เน้นการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้กระทำ ลงมือปฏิบัติแสดงความสามารถ มิใช่เพียงการบอกความรู้ในเรื่องที่ได้เรียนมา หลักสูตรการเรียนรู้จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เป็นรูปธรรม ว่ามีร่องรอยหลักฐานใดบ้างที่แสดงถึงผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สัมพันธ์โดยตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดค่ะ โดยทั่วไปจะจำแนกหลักฐานการเรียนรู้เป็น2ประเภทก็คือ 1 นะคะ ผลผลิต จะมีรายงานที่เป็นรูปเล่ม สิ่งประดิษฐ์แบบจำลอง แผนภูมิ แฟ้มสะสมงาน ผังมโนทัศน์ การเขียนอนุทิน การเขียนความเรียง คำตอบที่ผู้เรียนสร้างเอง โครงงาน เป็นต้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ ผลการปฏิบัติ จะมีการรายงานด้วยวาจา การสาธิต การทดลอง การปฏิบัติ การภาคสนาม การอภิปราย การจัดนิทรรศการ การสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนของครู และรายงานประเมินตนเองของผู้เรียน เป็นต้นค่ะ
ค่ะเกณฑ์การประเมินและตัวอย่างชิ้นงานค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะหรือว่า rubrics เป็นแนวทางนะคะที่ใช้ในการให้คะแนน ซึ่งประกอบด้วยเกณฑ์ด้านต่างๆค่ะเพื่อใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงาน ซึ่งชิ้นงานต่างๆนะคะอาจจะมีความซับซ้อนนะคะ เกณฑ์เหล่านี้ก็คือสิ่งสำคัญนะคะที่ผู้เรียนควรรู้แล้วก็ปฏิบัติได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ การนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนะคะ ที่จะต้องดูทั้งความถูกต้องของเนื้อหาสาระ กระบวนการที่ใช้ในการทำงาน ความสามารถในการสื่อสาร การใช้ภาษาและการออกเสียงเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างชิ้นงานนะคะหรือว่า exemplar นะคะ คือผลงานของผู้เรียน ซึ่งผู้สอนนะคะอาจเก็บรวบรวมนะคะจากการที่ผู้เรียนนะคะทำส่งในแต่ละปีการศึกษาค่ะ เพื่อเป็นแบบอย่างให้เห็นว่าลักษณะงานแบบใดที่ดี ตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ควรมีหลายๆระดับนะคะ เพื่อผู้เรียนจะได้เห็นความแตกต่างค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะยังใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารนะคะ ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน ผู้สอนกับผู้ปกครอง และผู้เรียนกับผู้ปกครองค่ะ การที่มีภาพคาดหวังที่ชัดเจนนะคะ จะช่วยให้ผู้สอนนะคะ สามารถให้ข้อมูลย้อนกลับที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เรียนค่ะ และเป็นประเด็นพูดคุยนะคะ เพื่อการพัฒนาค่ะ ในการเรียนรู้ให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ต่อมานะคะ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ ประเมินอย่างไร สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนประกอบด้วย 1นะคะ ความสามารถในการสื่อสารค่ะ 2นะคะ ความสามารถในการคิดค่ะ 3 ความสามารถในการแก้ไขปัญหาค่ะ 4นะคะ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตค่ะ 5นะคะ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค่ะ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ ประเมินอย่างไร สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ เป็นตัวแทน ตัวชี้วัด หรือมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดในการพัฒนาผู้เรียน ดังนั้นการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ จึงควรใช้วิธีการประเมินที่เน้นในส่วนของการปฏิบัติและบูรณาการในกระบวนการเรียนการสอน ไม่ควรแยกประเมินต่างหาก แต่ทางนี้นะคะ สถานศึกษาต้องตรวจสอบว่าผู้เรียนนะคะ เกิดสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรหรือไม่
ต่อมานะคะ กระบวนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรค่ะ ที่ผู้สอนต้องวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะคะ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีดังนี้ค่ะ 1. ผลการเรียนรู้ใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ 2. ผลการเรียนรู้ด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนค่ะ 3. ผลการเรียนรู้ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรอย่างน้อย 8 ประการค่ะ และสุดท้าย 4. ผลการเรียนรู้ที่เกิดจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ ผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร 10 ประการดังกล่าวข้างต้นนะคะ มีที่มาจากองค์ประกอบ 3 ด้านค่ะ คือ ผลการเรียนรู้ด้านพุทธิพิสัย ผลการเรียนรู้ด้านพุทธิพิสัยนะคะ หมายถึง ข้อมูลสารสนเทศ หลักฐานต่างๆ ที่แสดงถึงความสามารถด้านสติปัญญา 6 ด้าน คือ ความจำ ความเข้าใจ การประยุกต์ใช้ การวิเคราะห์ การประเมินค่า และการคิดสร้างสรรค์ค่ะ ผลการเรียนรู้ด้านจิตพิสัย ผลการเรียนรู้ด้านจิตพิสัยนะคะ หมายถึง ข้อมูลสารสนเทศที่สะท้อนความสามารถด้านการเรียนรู้ในการจัดการอารมณ์ ความรู้สึก ค่านิยม คุณธรรม จริยธรรม และเจตคติค่ะ โดยพฤติกรรมที่สะท้อนว่าผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้คือ ผู้เรียนมีการแสดงอารมณ์ ความรู้สึก มีความสามารถในการตัดสินใจเชิงจริยธรรมอย่างเหมาะสม และมีค่านิยมพื้นฐานที่ได้รับการปลูกฝังค่ะ สุดท้าย ผลการเรียนรู้ด้านทักษะพิสัย ผลการเรียนรู้ด้านทักษะพิสัยนะคะ คือ ข้อมูลสารสนเทศ ที่แสดงถึงทักษะการปฏิบัติงาน เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งเกิดจากการประสานงานของสมองและกล้ามเนื้อที่ใช้งานอย่างคล่องแคล่วประสานสัมพันธ์กันค่ะ จากแผนภาพนะคะ จะเห็นว่ากระบวนการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนควรปฏิบัติมีดังนี้ค่ะ 1. ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดจากหลักสูตรสถานศึกษา สัดส่วนคะแนนระหว่างเรียนกับคะแนนปลายปี เกณฑ์ต่างๆที่สถานศึกษากำหนดค่ะ 2. จัดทำโครงสร้างรายวิชาและแผนการประเมิน 3. ชี้แจงรายละเอียดของการวัดและประเมินผลให้ผู้เรียนเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ วิธีการ เครื่องมือ ภาระงาน เกณฑ์ คะแนน ตามแผนการประเมินที่กำหนดไว้ค่ะ 4. การจัดการเรียนรู้ของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ควรวัดและประเมินผลการเรียนรู้เป็น 3 ระยะค่ะ คือ ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนค่ะ จากนั้นนะคะ ประเมินผลปลายปี โดยเลือกวิธีการและเครื่องมือที่จะใช้ในการวัดและประเมินผล สร้างเครื่องมือประเมิน ดำเนินการประเมิน นำผลการประเมินไปใช้ตัดสินผลการเรียน ส่งผลการเรียนซ่อมเสริม แก้ไขผลการเรียนค่ะ จากนั้นสรุปผลการประเมินกิจกรรม ส่งผลการประเมิน อนุมัติผลการเรียน และรายงานผลการเรียนต่อผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ